สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ เราจะมาดูกันที่ 2 คำนี้ค่ะคำว่า the number of กับ a number of สองคำนี้หน้าตาคล้ายกันมากเลยใช่ไหมคะ แต่ในการทำข้อสอบ PAT error เนี่ย มันจะมีวิธีการดูที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันต่างกันยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ คำพูดนี้เนี่ยนะ ออกข้อสอบ GAT ภาษาอังกฤษค่อนข้างที่จะบ่อยเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นใน part error ก็ดี part cloze test ก็ดี รวมถึงอาจจะไปเจอได้ใน part reading ด้วยซ้ำนะคะคำว่า the number of กับคำว่า a number of สองคำนี้มีความหมายที่แตกต่างกันออกไป และวิธีการใช้โครงสร้างของมันก็หน้าตาไม่เหมือนกันด้วย ดังนั้นค่ะ วันนี้เราจะต้องมากระจ่างเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าถ้าข้อสอบ error ออกมา เราจะทำการตัด choice ของมันได้ง่ายมากขึ้น ตัวแรกนะ the number of คำนี้นะคะ ให้หนูจำ pattern ไปว่า มันจะต้องตามหลังมาด้วยคำนามที่เป็นนามพหูพจน์ค่ะ นามพหูพจน์คืออะไร ก็คือคำนามที่เติม s อย่างเช่นคำว่าอะไรดี books เติม s dogs เติม s students ก็เติม s หรืออาจจะใช้คำที่มันเป็นลักษณะที่เป็นคำนาม แต่มันเป็น plural นามอยู่แล้ว เช่นคำว่า people people แปลว่าประชากร ซึ่งคำว่า people เนี่ยก็เป็นคำพหูพจน์ ถูกไหมคะ children แปลว่าเด็กๆ children ก็คือเป็นคำนามพหูพจน์ ไม่ต้องเติม s แต่เราก็เข้าใจว่า อ๋อ โอเค คำนี้เป็นนามประเภทพหูพจน์นะ แต่สิ่งมันที่มันจะต้องตามหลังมานะคะ คือคำกริยาค่ะ คำกริยาที่ตามหลังคำว่า the number of เนี่ย จะต้องเป็นกริยาประเภทเอกพจน์ ทำไมจะต้องเป็นกริยาเอกพจน์ มาดูนี่ค่ะ ความหมายของคำว่า the number of นะคะ หมายความว่าจำนวนของสิ่ง something ที่เป็นพหูพจน์ ตามด้วย verb ที่เป็นเอกพจน์ ตัวอย่างประโยคค่ะ The number of leopards is decreasing ประโยคนี้นะคะ จะสังเกตว่าตัวแรกค่ะคำว่า leopard L E O P A R D ในที่นี้เราใส่ s ให้กับเขา จริงๆคำว่า leopard เนี่ยนะคะ หลายคนชอบอ่านคำคำนี้ว่า leopard จริงๆ ไม่อ่านว่า leopard นะคะ เราอ่านว่า leopards ฝรั่งไม่อ่านว่า leopard นะ คำนี้แปลว่าเสือดาว ประโยคเต็มๆเลยนะคะ ก็แปลว่าจำนวนของเสือดาวเนี่ยมีปริมาณที่ลดลงนั่นเอง ทีนี้ถ้าหากว่าในข้อสอบนะ มีการออก error ออกมา แล้วมีการขีดเส้นใต้ตรงส่วนของคำนามในที่นี้คือ leopard ใช่ไหม ถ้าข้อนี้ไม่เติม s มานะ ถือว่านี่แหละเราได้คำตอบ กาข้อนี้ทันทีนะคะ แต่ถ้าหากว่าในคำถามนี้เขาเติม s มาให้เราแล้ว ก็ให้ตัด choice ทิ้งไป เพราะว่าข้อนี้ไม่ใช่จุดที่เป็น error นั่นเองอ่ะพอเราดูคำนามเสร็จแล้วเราต้องไปดูตัวกริยาที่ตามมา กริยาที่ตามมาเราต้องบอกว่าต้องการกริยาที่เป็นเอกพจน์ ซึ่งในที่นี้คือตัวอะไรคะ is ซึ่งเป็นเอกพจน์อยู่แล้ว ใช่ค่ะ รู้ไหมทำไมจะต้องใช้เอกพจน์ เพราะว่าเหตุผลก็คือ เราจำเป็นจะต้องดูให้สอดคล้องกับตัวหน้าสุด ตัวข้างหน้า of นะคะ คือคำว่า the number ในที่นี้ the number ไม่ได้มีการเติม s ดังนั้นกริยาที่มันจะต้องสอดคล้องกันก็คือต้องเป็นกริยาที่เป็นเอกพจน์ค่ะ เพื่อให้ถูกต้องตามหลักของ subject verb agreement นั่นเองค่ะ เอาล่ะ ผ่านไป 1 ตัวนะ เหลือบมาดูข้างล่างค่ะ A number of คำนี้เขียนคล้ายกันเลยนะคะ ต่างกันแค่ตัวหน้าตัวเดียว เปลี่ยนจาก the มาเป็น a จะมีความต่างกันยังไงมาดูในโครงสร้างของมันก่อนนะคะ ตัวนี้สิ่งที่เราต้องการให้ตามหลังมานะคะ ก็คือคำนามเช่นเดียวกัน แต่เป็นคำนามประเภทพหูพจน์ค่ะ ก็คือเหมือนกันนั่นแหละ เป็นคำนามพหูพจน์เช่นเดียวกัน แต่ตัวที่ต่างกันนั่นคือกิริยาค่ะ เพราะกิริยาที่ตามหลังคำว่า a number of ถึงแม้จะขึ้นต้นด้วย a จำไว้เลยนะทุกคน ถึงแม้ขึ้นต้นด้วย a กิริยาที่ตามหลังมาเราต้องการกิริยาของพหูพจน์ค่ะ เหตุผลนั่นก็คือว่าคำว่า a number of ถึงแม้ขึ้นต้นว่า a ใช่ไหม แต่คำนี้ความหมายที่แท้จริงของมันก็คือแปลว่าจำนวนมากนั่นเองค่ะคำว่าจำนวนมากแปลว่ามันมีอยู่เยอะ มันเป็นพหูพจน์อยู่แล้ว ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะคะ ให้นึกถึงคำคำนี้ค่ะคำว่า a lot of นั่นเองคำว่า a lot of ก็แปลว่าจำนวนมาก ขึ้นต้นด้วย a เหมือนกัน แต่ว่าจำนวนมาก ดังนั้นค่ะคำคำนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราจะแต่งเป็นประโยค มันจะได้ประโยคแบบนี้นะ A number of my students are from Ennis Joslin High School แปลว่าอะไรคะ นักเรียนจำนวนมากของฉันมาจากโรงเรียน High School ที่ชื่อว่า Ennis Joslin สังเกตนะคะ คำนามในที่นี้คือคำว่า my student พี่จะลากคำว่า students นะ เพราะว่ามันเป็นคำที่เติม s เห็นไหม แปลว่านักเรียนจำนวนมาก อ่ะ นักเรียนจำนวนมากของฉัน ตามด้วยกิริยา กริยาตามหลังต้องเป็นกิริยาของพหูพจน์ ซึ่งก็คือตัว are นี่ไง ตัว are ทำไมต้องใช้ are ใช้ is ไม่ได้หรอ ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะจะต้องไปสอดคล้องกับคำว่า a number of ซึ่งความหมายของ a number of ก็คือพหูพจน์ แปลว่าจำนวนมากนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะไปทำข้อสอบ error ถ้าเจอโครงสร้างที่ผิดเพี้ยนไปจากที่พี่เขียนมาให้นี้นะคะ ให้ถือว่าจุดนั้นคือจุดที่เป็น error ของข้อนั้นสามารถกาและได้คะแนนข้อนั้นไปเลยง่ายๆค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างข้อสอบกันดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไง ข้อแรกนะคะเขาบอกว่า The number of extinct species have reached 785 and a further 65 are only found in captivity or in cultivation โอเค ข้อนี้นะ จะสังเกตว่าเขาเนี่ยนะคะ มีตัวหลอกมาให้ทั้งหมดเลยเนี่ย 5 ตัวทุกตัวจะมีการขีดเส้นใต้ใช่ไหม ทีนี้กฎของการทำข้อสอบ error ก็คือเราต้องหาจุดว่าข้อไหนเป็นข้อที่ผิดใช่ไหมคะ ดูเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยคำว่า the number of จำได้ใช่ไหมที่เราให้จำโครงสร้างว่า the number of มันจะต้องตามด้วยอะไรนะคะ ตามด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์ และบวกด้วยกริยาเอกพจน์ใช่ค่ะ ทีนี้เราจะต้องหาแล้วล่ะ the number of ในข้อนี้นะคะ เขามีการตีเส้นใต้ด้วยถือคำว่า extinct species คำว่า extinct นะคะคำนี้แปลว่าสูญพันธุ์ ส่วน species ก็คือสายพันธุ์ใช่ไหมอ่ะสองอันนี้เอามารวมกันนะคะ ได้ไม่ได้ เป็นคำนาม ส่วนอันนี้เป็น adjective ถูกต้องนะคะ adjective อยู่หน้าคำนามคือถูกต้องแล้ว แต่ที่เราต้องพิจารณาคือตามกฎโครงสร้างที่เราบอกว่าข้างหลังคำว่า number of สิ่งที่เราต้องการคือเป็นคำนามที่เติม s ถูกต้องไหมคำนามพหูพจน์ ในข้อนี้ค่ะคำว่า species เติม s มาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้น choice ที่ 1 นะคะ ข้อนี้ตัด choice ทิ้งได้ค่ะ ข้อนี้ไม่ใช่คำตอบ ไม่ใช่จุดที่เขาสอบ error มาดูกันต่อค่ะ นอกจากจะดูว่าคำนามเนี่ยเป็นคำนามพหูพจน์แล้วหรือเปล่า จะต้องดูอีกตัวหนึ่งก็คือกริยาที่ตามมา ดูซิกริยาที่ตามมามีการตีเส้นไว้เหมือนกันคือคำว่า have reached เติม ed อะไรที่เติม ed ให้อนุมานเลยมันตาม have มาใช่ไหมคะ แปลว่ามันเป็น verb ช่อง 3 ในนี้นะคะ have บวก verb ช่อง 3 ก็เป็นโครงสร้างของ present perfect tense แต่ในที่นี้ค่ะ เขาเลือกที่จะใช้คำว่า have ซึ่ง have จริงๆ แล้วมันเป็นกริยาของพหูพจน์ ซึ่งมันไม่เข้ากับโครงสร้างที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้ว่า the number of จะต้องตามด้วย verb ที่เป็นเอกพจน์ ดังนั้นเราเจอคำตอบแล้วค่ะ ข้อนี้นะคะ ถ้าไปเจอในห้องสอบกาได้เลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องอ่านคำแปลทั้งประโยคเต็มๆ ว่ามันหมายถึงอะไร เพราะอันนี้มันผิดโครงสร้าง ถูกต้องไหมคะ ทางที่ถูกต้องก็คือเราจะต้องแก้ have ให้กลายเป็นอะไรคะ เป็น has นั่นเอง has ถึงจะได้คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ตอบข้อที่ 2 ค่ะ อ่ะ ทีนี้ถ้าบอกว่า โอเค เราได้คำตอบแล้วแหละ แต่เรายังต้องการที่จะอธิบายว่าความหมายทั้งประโยคเนี่ย มันหมายถึงอะไรนะคะ เขามีการพูดว่าจำนวนของสายพันธุ์ใช่ไหม species คือสายพันธุ์ extinct สูญพันธุ์ สายพันธุ์สัตว์สูญพันธุ์นะ ตอนนี้มันมีการ have reached นะคะ reach แปลว่าเข้าถึง มันเข้าถึงจำนวน 785 ชนิดแล้ว ที่มีการสูญพันธุ์นะคะ และค่ะ a further 65 อีก 65 สายพันธุ์นะคะ are only found in captivity คำว่า captivity อันนี้นะคะ มันแปลว่ากักขัง อีก 65 สายพันธุ์เนี่ยสามารถค้นพบได้จากการกักขังคือการเลี้ยงอะเลี้ยงอาจจะเลี้ยงในกรง เลี้ยงในสวนสัตว์อะไรอย่างเงี้ย และพบได้หรือสามารถพบได้ใน cultivation cultivation คำนี้มันแปลว่าเกษตรกรรมค่ะ อ่ะ โอเคนะคะ ข้อนี้ผ่านไป มาดูข้อต่อไปดีกว่า ข้อต่อไปไม่ใช่ the number of นะคะ แต่เป็น a number of เขาบอกว่า A number of mosquito population today are resistant to specific insecticides even though those insecticides were highly effective when they were first introduced แล้วก็มี choice มาทั้งหมด 5 choice ใช่ไหมมี 5 ตัวเลือกว่า ข้อไหนเป็นจุด error มาดูกันก่อนค่ะ เมื่อเราเจอคำว่า a number of ให้เราจำไว้เลย เข้าสู่เลยว่า a number of ต้องตามด้วยอะไรนะคะคำนามที่เป็นพหูพจน์ บวกด้วยกริยาที่เป็นพหูพจน์เช่นกันอ่ะนามพหู verb พหู มาดูคำนามที่อยู่หลัง number of เลยค่ะ mosquito ยุง ตามด้วย population ประชากร จริงๆ คำนี้นะคะ mosquito คือคำนามถูกไหม population ก็คือคำนาม นามกับนามเจอกันจริงๆ แล้ว ลักษณะนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็น compound noun คือเอาคำนามสองตัวมารวมกัน แล้วจะได้ความหมายใหม่ คำแรกคือ mosquito แปลว่ายุง population แปลว่าประชากร พอสองคำนี้มารวมกันมันก็เลยแปลความหมายได้ว่า ประชากรยุงนั่นเอง สังเกต population ขาดอะไรไปตัวหนึ่งคะ ขาด s ค่ะ ควรจะมี s ตามหลังถูกต้องไหมลูก ต้องทำให้มันเป็นพหูพจน์ ดังนั้นข้อนี้ไม่ต้องอ่านจนจบประโยคแล้วได้คำตอบเลยค่ะ ก็คือตอบข้อที่ 1 เป็นจุดที่ error ของข้อนี้ค่ะ เย่ง่ายๆไม่เห็นยากเลยนะคะ แล้วก็ได้คะแนนจากข้อสอบ GAT ถ้าหากไปเจอก็ได้คะแนนแบบง่ายๆเลย แต่เราจะอ่านต่อนะคะ ให้ประโยคนี้จบ ดูซิมีการพูดถึงประชากรยุงว่าไง ประชากรยุงในวันนี้นะคะ มัน are resistant คำว่า resistant เป็นอีกหนึ่งคำศัพท์ที่ควรจะจำนะคะ เพราะคำนี้มันแปลว่าดื้อยา นอกจากจะเอามาใช้ในประโยคนี้ที่บอกว่าประชากรยุงทุกวันนี้มันดื้อกับยาฆ่าแมลงแล้วเนี่ย ให้จำไว้เลยว่าคำว่า resistant นะคะ ยังสามารถเอาไปออกใน part ที่เป็น vocabulary ได้ด้วย ส่วนมากจะเจอนะคะ เป็นการดื้อยาปฏิชีวนะค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เราไปดูคลิปอื่นๆนะคะ ก็จะเจอคำนี้อีกค่ะ มันดื้อยา ดื้อยาในส่วนของ specific insecticide insect เนี่ยนะคะ มันแปลว่าแมลง I N S E C T insect แมลง insecticide คำนี้นะคะ มีความหมายว่ายาฆ่าแมลงนั่นเอง เจ้ายุงมีความดื้อยาฆ่าแมลง โอเคไหมคะ even though คำนี้ค่ะ ข้อที่ 4 การใช้ even though ถ้าเจอคำนี้นะคะ ให้จำเอาไว้เลยว่ามันคือความขัดแย้งกัน ขัดแย้งกันของใคร ขัดแย้งกันของประโยค เขียนว่า sentence นะคะ ตัว s นะคะ ประโยคหน้าและประโยคหลัง โอเคไหม จะต้องมีเนื้อหาที่ขัดแย้งกัน ถึงแม้ว่า those insecticide เจ้ายาฆ่าแมลงเหล่านั้นเนี่ยนะ จะ were highly effective จะมีคุณภาพที่สูง when they were first introduced เมื่อมีการถูกแนะนำในครั้งแรกก็ตาม แต่ยุงมันก็ยังเกิดการ เขาเรียกว่าอะไร อาการดื้อยา คือฉีดแล้วมันก็ไม่ตายนั่นเองค่ะ ไหนๆแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวแถมให้อีกคำหนึ่งค่ะ ซึ่งมีหลักการการใช้ที่คล้ายกัน และมีการออกข้อสอบ error เหมือนกันด้วยนะคะ นั่นคือคำว่า one of ค่ะ one of เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า one แปลว่า 1 ดังนั้นค่ะ เราจะมีการพูดถึง 1 ในคำนามที่มีหลายหลายอันอย่างเช่น ถ้าเราเคยได้ยินเพลงที่พี่เบิร์ดร้องนะคะ สมัยก่อนเวลาประกวดนางงามเนี่ย เขาจะมีเพลงนี้ค่ะ
ในร้อย เธอคือดวงดาวที่คอยนำ
ใช่ค่ะ เพลง1ในร้อยหมายความว่าเราจะมีการคัดเลือกผู้หญิงหนึ่งเดียว จากจำนวนผู้เข้าประกวดอีกประมาณ100คน เพื่อให้ได้เป็นนางสาวไทยประจำปีนั้นใช่ไหมคะ ก็คือ one of ladies ladies ก็ต้องเติม s เพราะว่าเป็นคำนามต้องการคำนามที่เป็นพหูพจน์ แต่เราต้องการแค่เพียงคนเดียว ดังนั้นคำกริยาที่เอามาใช้ก็ต้องเป็นกริยาประเภทที่เป็นเอกพจน์นะคะ one of ถ้าแปลไทยก็จะแปลว่าหนึ่งในจุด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 หนึ่งในไม่กี่คนหนึ่งในหลายๆคน อย่างนี้เป็นต้นค่ะ มาดูรูปตัวอย่างประโยคกันนะคะ พี่แต่งว่า one of my friends is Korean สังเกตคำว่า friends ค่ะ พี่เติม s ให้กับมัน เพราะว่าเราจะมีการพูดถึงเนี่ย my friends เพื่อนของฉันหลายๆคนเลยนะในนี้นะ มีแค่ one of เท่านั้น หนึ่งเดียวของเพื่อนฉันที่เป็นคนสัญชาติเกาหลี และสังเกตคำที่เป็นกริยาคือ is ในประโยคใช้ is เนื่องจากว่าเจ้า is ตัวนี้นะคะ จะต้องไปสอดคล้องกับตัวแรกที่อยู่ข้างหน้า of คือคำว่า one ค่ะ แค่คนเดียวเท่านั้นนะ นะคะ หวังว่าจะเข้าใจกันมากขึ้นนะ
ใครดูมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ แล้วรู้สึกชอบคลิปนี้ รบกวนให้ช่วยกันกดไลค์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและรอติดตามคลิปใหม่ๆในคราวหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ